I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่แอป Snapseed นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของการปรับโทนสีผิวนะครับในแอป Snapseed นะครับ แอป Snapseed มีทั้ง Android มีทั้ง iPhone นะครับ ถ้าถามเรื่องการปรับสีผิวนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ดีแล้วก็หลากหลายเท่า Lightroom นะครับ แต่ว่าก็พอจะทำได้นะครับเดี๋ยวไปดูรูปตัวอย่างกันนะครับ ผมเปิดเลยนะครับ อันนี้คือรูปตัวอย่างนะครับ ก็ถ่ายมาตอนประมาณกลางวันนะครับ บ่ายสองบ่ายสองแล้วแสงก็เข้าหน้า แต่ว่า มันเข้าไม่หมดนะครับ ผมรู้สึกว่ามันยังมืดไปนะครับ ทีนี้ผมจะปรับผิวนะครับให้ สว่างขึ้นนะครับ นิดนึงนะครับ ทีนี้ คำสั่งที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะต้องไปเลือกเครื่องมือก่อนนะครับ ตรงกลางนะครับ ทีนี้ วันนี้เราจะใช้ปกตินะครับ มันจะใช้ได้2แบบนะครับ ก็คือ 1ปรับเฉพาะส่วนนะครับ อันนี้ผมสอนบ่อยมากนะครับเดี๋ยวลองใช้ให้ดูนิดนึงนะครับ กดเข้าไปที่ปุ๊บ ก็แตะทีนึงครับ แล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาครับ มันก็จะสว่างทั้งหน้านะครับอันนี้เป็นวิธีพื้นฐานเบสิกที่ผมสอนอยู่บ่อยๆนะครับ เราจะผ่านนะครับ เพราะว่าอันนี้สอนบ่อยแล้ว ทีนี้ เราจะใช้อีกตัวหนึ่งครับ เรียกว่าตัวคำสั่งแปรงนะครับ อันนี้คือเราสามารถระบายนะครับ อย่างเมื่อกี้มันจะเป็นวงกลมแล้วก็เราปรับมันก็จะสว่างในจุดของวงกลมอันนั้นนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นแปรงนะครับ แปรงคือเราสามารถ ระบายนะครับ ส่วนที่จะสว่าง ขึ้นมาได้นะครับ จะคล้ายๆกัน อันนี้คล้ายๆกับแมนนวลมือนะครับ ประมาณนั้นทีนี้มันก็จะมีด้านล่างนะครับ ให้เลือกว่า ความเข้มจางนะครับ เห็นไหม การรับแสง อุณหภูมิ การอิ่มตัว เพื่อนๆลองเลือกแล้วก็ระบายได้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะชอบใช้ ความเข้มจางนะครับ เดี๋ยวลองใช้ให้ดูครับ พอเลือกปุ๊บ ด้านล่างครับ มันสามารถปรับได้เอากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เอาบวกหรือลบ เอาสุดเลยผมมันได้บวก10ครับ เพื่อนๆก็ระบายเลยครับ เนี่ยก็ลองระบาย เห็นไหมครับ มันจะสว่างขึ้นนะครับ อันนี้มันจะสว่างขึ้นแต่ว่ามันจะไม่โดดนะครับ มันจะค่อยๆสว่างถ้าเราแตะไปที่กลุ่มรูปปุ่มดวงตานะครับ มันจะขึ้นสีแดงๆเป็นขอบเขตของการระบายนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราระบายตรงไหนไปบ้างนะครับเรากดกลับมาปุ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะสว่างขึ้นมานะครับ แต่ว่า ไม่โดดมากนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นตัวอื่นนะครับ ผมว่ามันไม่ค่อย work นะครับ มันก็จะมี ผมต้องลองใช่ไหมลองก็ได้ กลับมาเครื่องมือใหม่ แล้วก็แปรงนะครับ ถ้าเป็นการรับแสงปรับสุดเลย ปุ๊บมันก็สว่างเวอร์แบบนี้ครับ ไม่ work ครับ ถ้าเป็น อันที่3นะครับ อุณหภูมินะครับ ก็ปรับเห็นไหมมันก็จะเป็นอุณหภูมิ สีส้มนะครับเห็นไหมแบบนี้ ถ้าเราแบบลบลงมาอุณหภูมิ-10มันก็จะกลายเป็นสี น้ำเงินนะครับ ไม่ work ครับ อันนี้ไปใช้เป็น สำเร็จรูปดีกว่า ไปใช้ manual ไม่ work ครับ แล้วก็ความอิ่มตัวครับ มันก็จะเป็นแดงๆแบบนี้นะครับ สรุปไม่ได้ครับ ไม่ work สักอันนะครับ ผมจะชอบใช้อันแรกครับ ความเข้มจางครับ เอาใหม่ ระบายใหม่ เห็นไหมครับ มันจะโดดนะ ไม่ มันจะไม่โดดนะครับ ขออภัย เนี่ย ระบายแบบนี้ครับ ไม่ต้องระบายเยอะครับ ให้มัน นี่ไหมครับ ประมาณนี้ มันก็จะโดนเสื้อด้วยนะครับ ถ้าระบายเสื้อแบบนี้มันก็จะสว่าง ระบายให้หมดเลยก็ได้ ถูกไป ดู before เห็นไหมครับ after ก็สว่างขึ้นนะครับ แล้วก็ดูไม่โดดนะครับ แต่ว่าผมจะใช้เครื่องมือแล้วก็ ปรับโดยรวมนะครับ ปรับแต่งภาพอีกที ให้แบบปรับทั้งภาพอีกทีครับ จะได้แบบดูไม่โดดนะครับ มันจะได้ดูกลมกลืน เวลาเราแต่งรูปโพสต์ปุ๊บ คนอื่นเขาก็จะคิดว่า รูปนี้เราถ่ายมาดีจังเลยนะ ประมาณนี้ครับ ผมใช้ ตัวนี้ผมใช้ iPhone 12 Pro ของผมถ่ายนะครับ ก็ถ่ายดีนะครับ ใช้ได้ นะครับ ถูกไป ดู before ครับ เห็นไหม ดู after โอ้โห สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ดูไม่โดดด้วยนะครับ เวลาเราโพสลงไป ถ่ายสวยจังนะ <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเซฟก่อน ส่งออกแล้วก็ ส่งออกเลย